ราชาแห่งวงเวทตอนที่ห้าร้อยเจ็ดเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สัมผัสเทวะจะแบ่งออกเป็นสี่เขตแดนได้แก่ เขตแดนที่หนึ่งจิตสัมผัส เขตแดนที่สองเนตรจิตหรือเนตรแห่งใจ เขตแดนที่สามเนตรเพลิง และเขตแดนที่สี่อำนาจศักดิ์สิทธิ์ ชูเทียนในเวลานี้จำได้อย่างเลือนลางว่าหลังจากที่เพลิงปีศาจอเวจีได้กลืนกินเพลิงจิตวิญญาณเหมันไปทั้งหมดแล้ว ทันใดนั้นมันก็เกิดประกายแสงสว่างจ้าปกคลุมไปทั่วทั้งหลุมที่เป็นจุดศูนย์กลาง พลังที่มากมายได้ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง มันกวาดออกไปทุกสิ่งทุกอย่าง ราวกับว่าจะปกคลุมไปทั่วทั้งโลก ในตอนนั้นเขาก็หมดสติไปพร้อมๆกันด้วย โอ้ มารดาแกเถอะ บิดาจะโชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย คาดไม่ถึงเลยว่าบิดาผู้นี้จะยังไม่ตาย ฉู่เทียนที่ตื่นขึ้นมาก็ได้พบว่าตัวเองนั้นนอนอยู่ในถ้ำรักษาของขุนเขาจันทรากำลังใคร่ครวญถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ ไม่คิดเลยว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีคนช่วยเขากลับมาจากความตายได้ เมื่อได้คิดอย่างถี่ถ้วนแล้วถึงกับต้องสั่นสะท้านเลยทีเดียว แต่เอ๊ะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะ ร่างกายของฉู่เทียนที่ฟื้นฟูกลับมานั้นมันไม่ค่อยเหมือนเดิมนัก อย่างแรกเขาพบว่าความเป็นไปของโลกนั้นมันแตกต่างไปจากสิ่งที่ควรจะเป็น ราวกับจะรับรู้ได้ถึงกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ได้อย่างชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นธาตุต่างๆในบรรยากาศ พลังการไหลเวียนของโลหิต แม้ว่ามันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นไปจากสายตาของฉู่เทียนได้เลยแม้แต่น้อย ฉู่เทียนสามารถสัมผัสได้ทุกเซลล์ทั่วทั้งร่างกาย แม้แต่รูปร่างของฝุ่นผงที่อยู่รอบๆ เขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสัมผัสเทวะของเขาเป็นเหมือนกับใยแมงมุมที่ดักจับไปทุกอย่าง ดูเหมือนว่าพลังของมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่านัก ใช่แล้ว ฉู่เทียนในตอนนี้ก็นึกได้ถึงช่วงเวลาอันตรายที่สุดของเขานั้น เขาได้ทำการกระตุ้นให้ภูตวิญญาณหลักของเขากลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างไป ในเวลาต่อสู้ช่วงความเป็นความตายกับจิตวิญญาณน้ำแข็งเหมันด้วยสัมผัสเทวะ ท้ายที่สุดแล้ว จิตวิญญาณน้ำแข็งเหมันก็ต้องพ่ายแพ้ไป และเพลิงปีศาจอเวจีก็เอาชนะร่างของศัตรูได้ พร้อมกับสร้างเพลิงน้ำแข็งเหมันขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ฉู่เทียนสามารถยึดครองแก่นจิตวิญญาณของมันได้ แต่หลุมดำของเขายังดูดซับสัมผัสเทวะหลายแสนปีเข้ามาอีกด้วย นี่คือการเก็บเกี่ยวที่ยิ่งใหญ่จนไม่สามารถหาอะไรมาเปรียบเทียบได้เลย สัมผัสเทวะของฉู่เทียนในตอนนี้ สามารถทะลวงระดับขึ้นไปได้อีกขั้นแล้ว ตอนนี้มันเหนือกว่าเขตแดนเนตรเพลิงไปแล้วซะอีก มันเป็นระดับขั้นที่สูงกว่าเดิม ก้าวไปถึงขั้นอำนาจศักดิ์สิทธิ์แล้ว พลังฝึกตนและสัมผัสเทวะ แม้ว่าจะไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือไม่ แต่ทว่าในตอนนี้กลับดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวข้องกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว สัมผัสเทวะเป็นเหมือนกับพลังจิตวิญญาณและต้นตอของแหล่งพลังวิญญาณในขณะที่พลังวิญญาณของทุกสิ่งมีชีวิตนั้นต่างก็กำเนิดมาจากภูตวิญญาณเป็นพลังงานเฉพาะที่แตกต่างกันไปในแต่ละตน รากฐานของพลังวิญญาณนั้นสิ่งหนึ่งก็คือการดึงพลังมาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งหรืออ่อนแอไม่สามารถที่จะวัดได้อย่างง่ายดายและโดยทั่วไปแล้วนั้นสัมผัสเทวะก็มีความเข้มข้นที่จำกัดอีกทั้งระยะของมันเองก็มีจำกัดด้วยซึ่งพลังของมันนั้นปกติจะเกี่ยวข้องกับความเข้มข้นของพลังวิญญาณและการเพิ่มขึ้นของพลังฝึกตนโดยตรง อีกทั้งยังเป็นตัวเพิ่มความแข็งแกร่งหลักตลอดจนทำให้อายุขัยยืดยาวขึ้นด้วยผลลัพธ์ในการเชื่อมต่อกับพลังธรรมชาตินั้นจะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนทันที สัมผัสเทวะนั้นมันมีความยากลำบากในการฝึกฝนเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับโชควาสนาด้วยไม่เพียงแต่ไม่มีวิธีการฝึกที่แท้จริงแต่การฝึกฝนการควบคุมสัมผัสเทวะก็ต้องขึ้นอยู่กับการค้นหาวิธีของแต่ละคนด้วยมันยากที่จะหาวิธีในการฝึกฝนที่ถูกต้องได้แม้ว่าสัมผัสเทวะนั้นจะช่วยในการฝึกฝนวิชาบำเพ็ญและการต่อสู้ที่สำคัญมากแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำมาเป็นหลักในการฝึกฝนความแข็งแกร่งได้จริงๆสำหรับความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถที่จะวัดกันที่พลังฝึกตนได้ ฉูเทียนก็รู้ดีว่าการที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของพลังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาสนใจที่จะพัฒนาสัมผัสเทวะแต่ว่าการจะยกระดับของสัมผัสเทวะนั้นมันไม่มีวิธีการที่แน่นอนนะสิจำเป็นต้องได้พบเข้ากับโชคลาภวาสนาและด้วยโชคลาภวาสนานั้นจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่สามารถบอกได้ หืมดูเหมือนว่าการเสี่ยงภัยของฉูเทียนในครั้งนี้มันจะไม่เสียเปล่าซะเลย ฉูเทียนที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งไม่ต้องเอ่ยเลยว่าหนึ่งสัปดาห์นั้นมันก็ยังไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำว่าเขาจะฟื้นฟูพลังได้หรือไม่แต่ในตอนนี้ทั่วทั้งร่างกายของเขานั้นกลับไร้ซึ่งอาการบาดเจ็บซ้ำพลังฝึกตนของเขาเองก็ดันเพิ่มขึ้นมาไม่น้อยด้วย ดูเหมือนว่ามันจะยกระดับขึ้นมาถึงสองขั้นเพราะก่อนหน้านี้เขามีพลังฝึกตนอยู่ในเขตแดนผู้แท้ระดับสองขั้นปลายแต่ในเวลานี้นั้นคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะขึ้นมาอยู่ระดับเขตแดนผู้แท้ขั้นที่สามขั้นปลายแล้ว หากไม่เพราะว่าเขตแดนผู้แท้ระดับสามขั้นปลายและเขตแดนผู้แท้ระดับสี่มันเป็นคอขวดของการยกระดับแล้วก็ ด้วยพลังวิญญาณมหาศาลเช่นนี้ที่มันสะสมอยู่ภายในร่างกายของชูเทียนมันก็เพียงพอแล้วที่จะเลื่อนไปยังระดับสี่ขั้นปลาย แต่เอ๊ะชูเทียนในตอนนี้ก็เพิ่งจะนึกได้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทำไมถึงเลื่อนระดับได้รวดเร็วขนาดนี้กัน แม้แต่เพลิงปีศาจอเวจีในเวลานี้ก็ได้ถูกยกระดับขึ้นด้วยการดูดกลืนจิตวิญญาณเพลิงเหมันด้วย แต่ทว่าสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ กระบี่ของฉูเทียนนั้นกลับต้องพังทลายไป ตอนนี้มันถูกทิ้งเอาไว้ที่หลุมลึกตำหนักน้ำแข็งแน่ เมื่อไร้ซึ่งกระบี่อเวจีไปแล้ว พลังต่อสู้ของเขาก็ต้องลดลงไปเป็นอย่างมากด้วย แต่ช้าก่อน หากว่ากระบี่ไม่มีแล้ว แล้วจิตวิญญาณเพลิงล่ะ ตัวกระบี่นั้นถึงแม้ว่าจะล้ำค่า แต่ก็ไม่ได้มากมายนัก เพราะสิ่งที่ล้ำค่าอย่างแท้จริงนั้นมันก็คือ จิตวิญญาณเพลิงอเวจีต่างหากล่ะ ฉูเทียนจึงรีบทำการตรวจสอบร่างกายของตนเอง ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องพบเข้ากับเรื่องประหลาดใจ ทั่วทั้งเส้นปราณตลอดจนจุดตันเถียน มันมีการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณเพลิงอย่างสมบูรณ์ กลิ่นอายของจิตวิญญาณเพลิงนี้ ดูคล้ายคลึงกับจิตวิญญาณปีศาจเพลิงอเวจีที่อยู่ภายในกระบี่อเวจีเป็นอย่างมาก เพลิงปีศาจอเวจีที่ทำการกลืนกินจิตวิญญาณเพลิงเหมันทำให้ยกระดับความแข็งแกร่งขึ้นมาอีกมหาศาล ตอนนี้ระดับของมันไม่สามารถที่จะนำมาเทียบได้กับระดับก่อนหน้านี้เลย ตุ้ม มือขวาของชูเทียนได้ตวัดปะทะพลังเสียงดังสนั่น เปลวเพลิงสีขาวน้ำเงินก็ลุกโชนขึ้นมา มันกำลังลุกโชนขึ้นที่ปลายนิ้ว แม้ว่าจะกลืนกินจิตวิญญาณเพลิงเหมันไปแล้ว แต่ทว่าเพลิงอเวจีก็ยังอยู่ในการควบคุมของชูเทียนอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถตัดขาดได้ ต่างฝ่ายต่างก็พึ่งพาอาศัยกันและกัน มันเป็นเหมือนกับสุนัขที่มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ ผู้มอบพลังวิญญาณหล่อเลี้ยงมันนั่นเอง แต่นี่มันไม่ใช่เพลิงอเวจีตามปกตินี่ และมันก็ไม่ใช่เพลิงเหมันด้วย หรือเป็นไปได้ว่าจิตวิญญาณเพลิงทั้งสองจะหลอมรวมกันอย่างนั้นหรือนี่ หืม นี่คือสิ่งที่แปลกเป็นอย่างมากเลย แต่ฉูเทียนกลับไม่รู้สึกอึดอัดหรือไม่สะดวกแต่อย่างใด ราวกับว่าพลังฝึกตนที่เพิ่มขึ้นของเขานั้น เป็นเพราะว่าได้รับจิตวิญญาณเพลิงดังกล่าวเข้ามาในร่างกาย โยหมิง ตอนนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง นายท่าน ข้าได้ทำการกลืนกินจิตวิญญาณเพลิงเหมันเข้ามา ทำให้ข้าได้รับวิวัฒนาการครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ดังนั้นจึงสามารถแยกออกมาจากกระบี่อเวจีได้ และสามารถผสานรวมเข้ากับพลังวิญญาณของนายท่านได้อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ข้าได้เป็นส่วนหนึ่งของพลังให้กับนายท่านแล้ว เยี่ยม ยอดเยี่ยมมากๆเลย ชูเทียนก็ไม่จำเป็นต้องปลดปล่อยภูตวิญญาณออกมาแล้ว เพราะพลังวิญญาณของเขาในตอนนี้ มันแข็งแกร่งและทรงพลังมากพอ และสิ่งสำคัญที่สุดนั้น โยหมิงก็มีการพัฒนาการแบบก้าวกระโดดด้วย ตอนนี้ราวกับว่ากลายเป็นปัญญาประดิษฐ์ไปแล้ว ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับชูเทียน ไม่ต่างกับพันธสัญญานายบ่าวเลย มันคล้ายกับความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าจิ้งจอกน้อยกับชูเทียนก็ไม่ปาน ฉูเทียนที่เป็นเจ้านายของเจ้าจิ้งจอกน้อย ชีวิตของเจ้าจิ้งจอกน้อยก็ถูกผูกไว้กับฉูเทียน ซึ่งหากว่าฉูเทียนต้องการชีวิตของมัน ก็ยากที่เจ้าจิ้งจอกน้อยจะรอดไปได้ การมีชีวิตของฉูเทียนก็เท่ากับการมีชีวิตของมันด้วย หรือหากว่าฉูเทียนตายไป ชีวิตของเจ้าจิ้งจอกน้อยก็ต้องตายไปด้วย แต่สำหรับโยหมิงนั้น มันไม่ได้ผูกชีวิตไว้กับฉูเทียน แต่ว่าก็จะต้องอาศัยพลังวิญญาณจากฉูเทียนเพื่อยังชีพด้วย ดังนั้นร่างจิตวิญญาณของมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ต่างจากเจ้าจิ้งจอกน้อยนัก ไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ซื่อสัตย์ ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถขัดคำสั่งได้ด้วย โยหมิงในตอนนี้นั้นเป็นเหมือนกับปัญญาประดิษฐ์ชั้นสูงเลย หากว่าร่างกายของฉูเทียนมีจิตวิญญาณเช่นนี้อยู่ด้วยแล้วก็ จะสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์พลังเวทได้อีกด้วย เช่นนั้นแล้ว หากว่าเป็นแบบนี้ต่อไป จะทำให้ปัญญาพูดนั้นมีความสามารถมากมายขนาดไหนกันนะ อืม ไม่ว่าจะอย่างไร มันจะต้องยอดเยี่ยม และเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน ฉูเทียนถึงกับลองคิดว่า เมื่อกลับไปแล้ว จะต้องลองดูซะหน่อย โอ้ ตาเกอฉูเทียน ท้ายที่สุดแล้วท่านก็ฟื้นนะ เว่ยเว่ยอันได้กล่าวออกมาเสียงดังพร้อมกับพุ่งเข้ามา อืม พวกเรากังวลว่าท่านจะตายไปแล้วซะอีก เออ ข้าหมดสติไปนานเท่าไหร่ แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เอ๊ะ ตาเกอฉูเทียน นี่ท่านจำอะไรไม่ได้เลยหรอ ใบหน้าของเว่ยเว่ยอันก็แสดงท่าทางชื่นชม พร้อมกับกล่าวอธิบายกับเรื่องราวที่ตีไข่ใส่น้ำจนเกินจริง นี่ ท่านรู้ไหม ท่านได้ทำการเผาไหม้พลังจิตวิญญาณไปทั่วทั้งที่ราบเยือกแข็งที่สาบสูญไปทั้งหมดเลย พลังจิตวิญญาณที่ถูกเผาไหม้อย่างรุนแรงนั้น ทำให้พวกเราได้ประโยชน์ด้วยไม่น้อยเลย ไม่คิดเลยว่าจะทำให้พลังฝึกตนของพวกเราเพิ่มขึ้นมาด้วย ในตอนนั้นหยินหลิงซือถึงกับก้าวไปถึงเขตแดนผู้แท้ระดับห้า ทั่วทั้งดินแดนเยือกแข็งที่สาบสูญนั้น ถูกเพลิงสีขาวน้ำเงินเผาไหม้ไปจนหมด ทำให้พลังจิตวิญญาณบริสุทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมา มันมีความหนาแน่นมากกว่าดินแดนของขุนเขาทั้งหกซะอีก ดินแดนเยือกแข็งในเวลานี้ จึงกลายเป็นพื้นที่อยู่อาศัยใหม่ที่อุดมไปด้วยพลังจิตวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เหนือล้ำเกินกว่าหกขุนเขาทั้งหกซะอีก เออ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ฉูเทียนคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้น่ะ เขาไม่รู้ความจริงเลยว่ามันเกิดสิ่งใดขึ้น ไม่ว่าจะอย่างไรก็หาในเรื่องสำคัญไม่ เขาจึงเร่งรีบสอบถามออกไปว่า แล้วเจียปิงล่ะ นางเป็นอย่างไรบ้าง อืม เจียปิงก็ฟื้นแล้ว แต่ตอนนี้ยังทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ชั่วคราว อ๋อ งั้นพวกเราก็ไปดูกันเถอะ เฉินปิงหยีก็นั่งขัดสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ ผมสีเงินสลวยงดงามทิ้งไปด้านหลัง ร่ายรำไปตามแรงลมที่โบกสะบัดเบาๆ ร่างกายสมส่วนอวบอิ่ม มีเปลวเพลิงสีขาวส่องประกายลุกโชนเบาๆไปทั่วร่าง มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเช่นกัน เปลวเพลิงดังกล่าวนั้นไม่ได้ทำอันตรายนางแม้แต่น้อย เฉินปิงหยีเองก็สามารถเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคลาภวาสนาดีไม่น้อยไปกว่าฉูเทียนเลย จิตวิญญาณเพลิงเหมันที่ต้องการครอบครองร่างของนาง กระบวนการที่กระทำไปแล้วครึ่งหนึ่งต้องพังทลายลง และครึ่งหนึ่งนั้นได้หลอมรวมเข้ากับร่างกายของชูเทียน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เหลืออยู่ภายในร่างกายของเฉินปิงหยี ซึ่งได้ทำการแปรเปลี่ยนหลอมเข้ากับร่างของนางด้วย ทำให้พลังของเฉินปิงหยีนั้นยกระดับขึ้นไป กลายเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และเนื่องจากจิตวิญญาณเพลิงเหมันนั้นถูกชูเทียนทำลายไป ทำให้พลังครึ่งหนึ่งของมันถูกเฉินปิงหยีครอบครองไปในที่สุด การจะครอบครองร่างจิตวิญญาณเพลิงเหมันนั้น มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครก็ได้ที่สามารถทำได้ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับร่างกายที่มีสายโลหิตเฉพาะด้วย สำหรับการยึดครองพลังคนละครึ่งของเพลิงจิตวิญญาณเหมันของทั้งสองคนนี้ต่างกัน โดยชูเทียนยึดครองด้วยการใช้เพลิงปีศาจอเวจีดูดกลืน ก่อนที่จะสร้างเพลิงเหมันแบบใหม่ขึ้นมา พร้อมกับวิวัฒนาการไปอีกหนึ่งขั้น ส่วนเฉินปิงหยีนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนเพลิงเหมันให้มาเป็นพลังของนางได้โดยตรง ด้วยวิธีที่แตกต่างกัน พลังที่ได้รับจึงมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ พลังฝึกตนของเฉินปิงหยีก็ก้าวกระโดดไปเป็นอย่างมาก ตอนนี้นางมีพลังผู้แท้ระดับห้าและคาดว่าจะไปถึงระดับหกในไม่ช้านี้ นับว่าเป็นการก้าวกระโดดที่รวดเร็วเป็นอย่างมากเลย นอกจากนี้ภายในร่างกายของนางยังได้หลอมรวมเข้ากับเพลิงเหมันจนกลายเป็นร่างเดียวกัน ทำให้ทักษะการต่อสู้ของนางนั้นน่าพรั่นพรึงกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นเฉินปิงหยีก็จ้องมองมายังฉูเทียนที่มาเยี่ยมนาง พร้อมกับกล่าวออกไปว่าต้องขออภัยด้วย ยิ่งเมื่อนางนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ทำให้นางรู้สึกเบาใจเช่นกัน พร้อมกับกล่าวออกมาเพิ่มเติมอีกว่า จิตสำนึกของเพลิงเหมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ข้าไม่ระวัง คาดไม่ถึงเลยว่าจะต้องพลาดพลั้งเช่นนี้ ดังนั้นจึงเกือบทำให้ท่านต้องได้รับอันตรายไปด้วย หืม เจียปิง ท่านไม่ต้องพูดแล้ว ตอนนี้ข้ามีข่าวดี ชูเทียนก็ดูไม่สนใจเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ทำไปนัก พร้อมกับเผยยิ้มออกมาให้กับนาง เน่ ท่านจงพักฟื้นให้แข็งแรงเถอะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ท่านจะกลายเป็นจักรพรรดินีของต้าโจอย่างราบรื่น เฉินปิงหยีก็ฝืนยิ้มออกมา พลางส่ายหน้าไปมาด้วย จักรพรรดินีอะไรกัน ข้าไม่ได้สนใจเลย ฉูเทียนที่ต้องการควบคุมอาณาจักรต้าโจ แน่นอนว่าจำเป็นต้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีอิทธิพล ดังนั้นเฉินปิงหยีที่เป็นเชื้อสายของราชวงศ์ต้าโจที่ล่มสลายไป อนาคตของนางนั้นถือว่าไร้ขีดจำกัด ตราบเท่าที่ข่าวนี้กระจายออกไป ไม่รู้ว่าจะมีคนอีกมากเท่าไหร่ที่เดินทางมาขออยู่ใต้ร่มเงาของนาง ใช่แล้ว ตำแหน่งจักรพรรดินีของเฉินปิงหยีนั้น มันไม่มีทางหนีไปไหนได้แน่ ในขณะที่ชูเทียนเองก็เตรียมสร้างพระราชวังขึ้นที่ดินแดนเยือกแข็ง ซึ่งเวลานี้มันได้กลายเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วยพลังจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์มากมาย และในตอนนี้เองมันก็ไม่ใช่สถานที่ธรรมดาด้วย ตระกูลราชวงศ์ต้าโจนั้นได้รับการสนับสนุนจากหอการค้าปาฏิหาริย์ในอนาคตข้างหน้าจะต้องยิ่งใหญ่กว่าหกขุนเขาด้วยซ้ำและจะเป็นเสาหลักของอาณาจักรต้าโจต่อไป เจ้านายเจ้านายข้ากลับมาแล้ว ในเวลาเดียวกันนั้นหนานกงหยุนก็ได้กลับมาอย่างเร่งรีบ ข้ามีข่าวดีหยวนเจ้อหนานและกลุ่มประมุขคนอื่นๆตอนนี้ยินดีรับข้อเสนอของพวกเราแล้วภายใต้ข้อตกลงที่ไม่ทำลายพวกเขาตอนนี้สามารถเริ่มทำธุรกิจกับหอการค้าปาฏิหาริย์ได้แล้ว หืมพวกเขายอมรับแล้วอย่างนั้นหรือ เป็นไปตามที่คาดหมาย ชูเทียนก็พยักหน้าอืมงั้นตอนนี้ก็เหลือศึกครั้งสุดท้ายแล้วพวกเราจะต้องจัดการกับกลุ่มนิกายหลักของต้าโจที่ร่วมมือกับคนนอกจัดการกับพวกหลอกลวงลงทันนิกายกระบี่สวรรค์จับตัวเหล่าหัวหน้าที่เป็นหนามทิ่มแทงการลงทันนี้จะเป็นการเตือนเหล่าคนนอกด้วยว่าไม่มีทางที่จะยุแย่อาณาจักรต้าโจได้ เฮ้ยเยี่ยมเลยเจ้านายหนานกงหยุนก็ได้กล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้นฮึมนิกายกระบี่สวรรค์จะต้องได้รับการลงโทษพวกเราจะจัดการให้กับพวกมันเละเทะเป็นเต้าหู้ไปเลย